ฉันรักพวกเธอมาก หายไปหลายเดือนแต่ว่ายอดวิวก็ยังไม่ตกนะคะ ก็เท่าเดิมไม่ได้เยอะแต่ก็ไม่ได้น้อยนะคะ ช่วงนี้พี่ปุ๊กเล่นแต่เกมนี้เกมเดียวเลย ไม่ได้เล่นเกมอื่นเลย อ๋อ ถ้าเล่นใน Steam Deck เล่นอยู่เล่น Party Hard แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเกมมือถือพี่ปุ๊กเล่นแต่เกมนี้ เท่ากับว่าช่วงนี้พี่ปุ๊กเล่นอยู่แค่ 2 เกม เพชรนะคะ ก่อนหน้านี้พี่ปุ๊กมีตั้ง 8,000 กว่าอัน แต่ว่าตอนนี้เหลือ 2,000 เพราะว่าเอาไปซื้อการ์ดหมดแล้วค่ะ แล้วก็มีข่าวดีจะบอกจะโชว์จะอวดให้น้องๆฟังว่า นี่ พี่ปุ๊กสะสมฮีโร่ได้ครบหมดทุกตัวแล้วค่ะ เล่นมาประมาณเกือบ 7 ปี เพิ่งจะสะสมครบหมดทุกตัวไม่น่าเชื่อ ฉันก็โคตรดีใจเลยพอดี ตอนนั้นที่ขาดรู้สึกว่าจะเป็นขาดไอตัวฮิวจ์กากันตาคัสนะคะ ตอนนี้แล้วก็พอดีมันมีให้สุ่มพอดีให้ซื้อแล้วก็มีโอกาสได้การ์ดฮีโร่พี่ปุ๊กก็เลยจัดไปแล้วก็ได้มา โอ้โหวันนั้นดีใจมาก เนี่ยการ์ดฉันเหลือเยอะมาก เดี๋ยวเอามารีไซเคิลก่อนแป๊บนึง อ่ะแต่ว่าถึงแม้พี่ปุ๊กจะมีการ์ดหมดทุกตัวนะคะ แต่ว่า Hero Quest ยังเล่นไม่หมดเลย คือเพราะว่าเล่นแค่ตัวเดียวไงคะพี่ปุ๊กก็เลยไม่ได้จัด เก็บ Hero Quest ทั้งหมดนะคะ ซึ่งเดี๋ยวอนาคตอาจจะมาเก็บก็ได้ แต่ช่วงนี้พี่ปุ๊กเล่นแต่ rank mode อย่างเดียวเลยค่ะ มีเข้ามาตัวนี้บ้างนะคะ Today Challenge เล่นให้ดูละกันวันนี้ วันนี้เจออะไรอ่ะ วันนี้เราเล่นเป็น Wall Knight นะคะ แล้วก็มีกบอยู่ในมือเราด้วยนะคะ Wall Knight เจอกับฮิวกับกันตะคาร์ค่ะ ให้ทุกคนจำไว้เลยนะ ถ้าเกิดสมมุติว่ามีซอมบี้ตัวนี้มา ตัวนี้จะเป็นสายที่แบบมีปูพื้นเยอะมากเลย ในเกมนี้นะคะ ทางนู้นมีเลือด 12 ทางเรามีเลือดแค่ 1 เท่ากับว่าเราไม่สามารถ ตายได้เลย ไม่สามารถโดน damage ได้เลย พี่ปุ๊กขอเช็คก่อน เรามีตัว Hibernating Berry นะคะ ตัวนี้เมื่อเจ็บก็จะ damage บวก 4 ค่ะ Triceratops นะคะ ตัวนี้เมื่อทุกครั้งที่มีการจั่วการ์ดนะคะ ตัวนี้จะมี damage บวก 1เลือดบวก 1 แล้วก็ Toad 2 นะคะ ตัวนี้เมื่อเล่นนะคะ จะทำลายซอมบี้ที่มี damage 4 หรือต่ำกว่านะคะ แล้วทุกครั้งที่ start turn ก็จะได้ดวงอาทิตย์เพิ่ม 1 ดวง 12เหรอ เดี๋ยวแล้วการ์ดอันนี้ล่ะ Gardening Grove ย้าย plant แล้วก็จั่วการ์ด ดังนั้น เอากบมาจัดการตัวนี้นะคะ เพราะตัวนี้เนี่ยมันมี skill Overshoot นะคะ แล้วก็เอานี้ไว้นี่ก่อน เอาอันนี้ ย้ายมาตัวนี้ เอาตัวนี้ ไว้ตรงนี้ค่ะ เพราะตรงนี้ถ้าเกิดสมมติว่าก่อนการโจมตีนะคะก่อนการโจมตีใช่จะสร้าง1 damage ให้กับ plant ที่อยู่ตรงนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะขึ้น4 damage เลย แล้วก็ ย้ายนี่มาพอดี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  เดี๋ยวแล้วก็ย้ายตัวนี้มา โอเค แล้วตัวนี้ก็ใส่ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวพี่ปุ๊กขอเช็คก่อน ทางนู้นนะคะ เลือด12 โดน 4 1 4 4 2 8 4 3 12 ตัวนี้ไม่มี overshoot ตัวนี้ก็โจมตีตัวนี้ไป โอเค นี่แหละประมาณนี้ ลองดู ปึ๊บ 4 2 8 4 3 10 12 เรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวมาเล่นไอตัวอันนี้แป๊บหนึ่งช่วงนี้พี่ปุ๊กเล่น อันนี้อยู่ แต่ว่าเล่นสายนี้ <laughs> คือน้องๆอาจจะเห็นพี่ปุ๊กเล่นบ่อยแล้วนะคะ แต่ว่าพี่ปุ๊กชอบเล่นตัวนี้มากเลย Repeat After Me ค่ะ เช็คแป๊บหนึ่งเช็คการ์ดแป๊บหนึ่งว่าใช่การ์ดนี้เปล่าใช่ใช่แต่ว่าเนื่องจากตอนนี้พี่ปุ๊ก rank 32 แล้วนะคะ เจอแต่คนโหดๆทั้งนั้นเลย ดังนั้นไม่ใช่ว่าพี่ปุ๊กจะชนะทุกแมตช์นะ บอกไว้ก่อน เล่นแต่ซ้ำๆเดิมๆอะ เกมบอยกับหนุ่งหนิงเฮ้ยเจอคนไทยเหรอหนุ่งหนิงวะหนุ่งหนิง หนุ่งหนิง คนไทยจริงด้วย เวล41ด้วย จะสู้เขาได้ไหมเนี่ย เรามันแค่32กระต๊อกลอยกระต๊อกลอยอะไรเนี่ย พูดอะไรเนี่ย อ่ะ ด่าน2อ่ะ หนุ่งหนิง หนุ่งหนิง ใช่ไหมหนุ่งหนิงวะ อ่ะ3แล้ว ทำไมการ์ดขึ้นมือดีเหลือเกิน ไม่เล่นค่ะ ไม่เล่นค่ะยิงค่ะ <laughs> 2โอเค ตัวนี้นะคะที่เขาลง Swashbuckler Zombie นะคะ ทุกครั้งที่ ซอมบี้ Pirate นะคะทำร้าย Plant Hero ก็จะได้ damage +1และ +1 ค่ะจัดการไป สายปุ๊กคือสายให้มันโจมตีก่อน เมื่อเราพร้อมเราค่อยโจมตีกลับทีเดียวนะคะ สายที่พี่ปุ๊กเล่นเนี่ย มันสะใจดี แต่บางทีคือมันโจมตีแล้วเราก็โจมตีกลับไม่ได้เราก็แพ้ไปเลย มันก็มีนะ อุ้ย จำเป็นจริงๆที่จะต้องเอามาลงตรงนี้ทุกคน จำเป็นจริงๆ เพราะว่าตัวนี้เราจะต้องจัดการนะคะ ตัวนี้เราจะต้องจัดการ ไม่งั้นมันจะแบบหลอยเราเรื่อยๆ ซอมบี้อยู่เลนนี้ มี skill Strike Through แล้วก็ Deadly ค่ะ ยิงทะลุได้แล้วก็ทำให้ plant ตายทันทีที่โดนโจมตี เอาไม่ลงด้วยเหรอ เอางี้แล้วกัน พี่ปุ๊กโจมตีมันไปก่อน รู้ว่าเดี๋ยวตายแน่นอน ดังนั้นโจมตีมันไปก่อน 6แป๊บหนึ่งนะ แล้วพี่ปุ๊กก็ ใส่ double นะคะ double damage จาก6เป็น12อ้าว ก็ชนะเลยสิ ขอโทษนะหนุ่งหนิง ขอโทษ บอกเลยน้องๆเห็นตัวนี้ ให้ลง gravestone ทันทีเลยนะคะ ชนะไม่รู้เรื่อง เล่นต่อเลยค่ะ โอเค เวลอะไรนะ เราเจอกับเวล 29 ค่ะ โอเค การเริ่มต้นค่อนข้างดีนะคะ แต่ว่าเป็นการ์ดกลางๆเกมนิดนึง แต่มีตัวจัดการซอมบี้สำหรับ ต้นเกมอยู่ค่ะ อย่างเช่นตัวนี้เป็นต้น เราก็ใช้การ์ด banana นะคะ สร้าง2 damage ใส่เลย เจอกับฮิวช์กากันตาคัสนะคะ ตัวนี้เป็นฮีโร่ที่ค่อนข้างน่ากลัวนะคะ เนื่องจากมันมีการ์ดปูพื้นเยอะ ดังนั้นถ้าเกิดสมมติเจอตัวนี้ พี่ปุ๊กพยายามจะลงตัวเด็ดๆอะไว้บนเลนบนนะคะ อ้าว ทางนู้น ลงการ์ด Doctor Space Time ค่ะ เมื่อตัวนี้โจมตีฮีโร่ได้นะคะ ตัวนี้ก็จะจั่วการ์ดค่ะ เราต้องป้องกันการจั่วการ์ดของฝั่งนู้นนะคะ ให้มากที่สุดทุกคน พี่ปุ๊กเชื่อว่าทางนู้นน่าจะลงการ์ดปูพื้นแน่เลย ปูพื้นเป็น deadly แน่เลย อ่ะ พี่ปุ๊กลงตัวนี้ไปก่อน มันทำได้แค่นี้แหละ อ่ะ มันลงพื้นอันนี้นะคะ ทุกครั้งที่ start turn นะคะ ถ้ามีซอมบี้อยู่เลนนี้นะคะ มันจะได้การ์ด teleport คือการ์ดที่สามารถเล่นซอมบี้ในช่วง trick turn ได้ค่ะ ต้องค่อนข้างระวังนิดนึง เดี๋ยวพี่ปุ๊กจะลงไอ้นี่ดีกว่า Banana Saurus Rex โอเค การ์ดที่พี่ปุ๊กลงนะคะ Double Mint ทุกครั้งที่ start turn นะคะ จะ double damage แล้วก็เลือดนะคะ ในทุกๆ turn เลย พี่ปุ๊กเคยเล่นตัวเนี้ย ได้จนถึง 1,000 กว่า damage อะทุกคนเชื่อไหม เพราะว่าพี่ปุ๊กมีการ์ด double damage ประมาณ 2-3 การ์ดอะใส่เข้าไปฟึบฟึบปรากฏมี 1,000 damage แล้วก็โจมตีทางนู้นอึ้งไปเลย อ่ะ อันนี้แช่แข็ง นี่ไง การ์ดนี่ไง teleport ค่ะ สามารถเล่นซอมบี้ใน trick turn ได้ เหลืออีก2สมอง ว้าว เล่นไก่ค่ะทุกคน ปึ๊บ โอเค ยังไม่ตาย ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ทางเดี๋ยวตัว Double Mint ของเราจะเลือด12ถ้าเป็นไปได้พี่ปุ๊กอยากจะใช้อันนี้เลยค่ะ Plant Food โจมตีไปก่อน12 damage ก็ยังดี ได้ไหมอ่ะ โอ๊ยทางนู้นมันไม่ให้มันบล็อกเราแล้วทุกคน งั้นพี่ปุ๊กเอา ตัวนี้ขึ้นก่อน โอเค แล้วก็ จัดการตัวนี้ก่อนค่ะ ให้แผนตัวนี้บวก4กระจาย damage ค่ะทุกคน ซอมบี้ จะคงกระพันใน turn นี้อ้าวโอเคเท่ากับว่า Double Mint เรา ไหล เรียบร้อยอย่างน้อยเราก็ damage ใส่ไป8นะ โอเค ทางนู้นเลือดเหลือ6ค่ะ อ่ะยังไง ยังไง ยังไง พี่ปุ๊กขอใส่ตรงนี้ก่อนอันนี้โจมตีไปก่อนละกัน ถึงแม้มันจะไม่เข้า มันลงอิมตัวนี้ตรงนี้แน่ๆเลยทุกคน พี่ปุ๊กคิดผิดอาจจะแบบน่าจะเอาตัวนี้จัดการไอ้ตัวนี้ไว้ก่อน ฉันตายแน่ การหมดมือแล้ว มันลงอีฟตรงนี้แน่เลยฉันน่าจะจัดการตัวนี้ไปก่อนนะไม่น่าลงไอ้นี่เลยอ่ะ เอ้า ลงไก่เหรอ ลงไก่อย่างนี้ก็ชนะได้นะ เอาชนะแล้วมั้งเนี่ย ชนะเพราะว่าตัวกล้วยมันจะโจมตีเข้า ทำไมเล่นอย่างนี้อะพี่ โอเคค่ะเดี๋ยวไปด่านสุดท้ายของวันนี้ก่อนต่อไปนะคะเจอเด็กน้อยเวล23นะคะการิกเน อิบิใช่ปะชื่อใช่ไหม โอเค <laughs> ประมาณนี้ค่ะ นี่พี่ปุ๊กอธิบายการ์ดให้ฟังหมดหรือยังเนี่ย โอเคตัวนี้นะคะ Headstone Cover เมื่อซอมบี้โผล่ออกมาจาก Gravestone ซอมบี้ตัวนั้นก็จะ damage +1 เลือด+1ค่ะ ยังไม่ลงอะไรค่ะรอไปก่อนนะคะ โอเค ต่อไป Gravestone โอ้โหทำไมมันจะโหดอะไรอย่างนี้ดังนั้นเราคงจะต้องจัดการมัน โดยการใช้ ทางนั้น attack ก่อน โอเค อย่างน้อยฆ่าตัวนี้ไปก่อนนะคะ ดูก่อนว่าทางนู้นใช้การอะไร ไม่ใช้ด้วย ฆ่าไปก่อนตัวหนึ่ง Turn 3มา gravestone แน่นอน พอดีโชคดีตัวนี้มี3 damage อ่ะเราก็ต้องยอมเสีย <laughs> ยอมเสีย ปาร์ตี้ทีม แล้วก็เดี๋ยวใช้ตัวนี้นะคะ ตัวนี้พี่ปุ๊กเดาว่าน่าจะเป็น pirate เหมือนกันค่ะ ใช่ไหม ใช่จริงด้วย นี่แหละตัวนี้แหละที่ฉันคิดอะ <laughs> เรียบร้อยค่ะ 5 พอดีนะคะพี่ปุ๊กจะลง Onion Ring นะคะทำให้ plant ที่อยู่ในมือ damage +4ค่ะ โอเค Pirate Strike Through คูณ Pirate ทั้งหมด Strike Through เอาอันนี้ใส่เข้าไปไหม ใส่เข้าไปก่อนก็ได้อะโจมตีไปก่อน6โอเค <laughs> เดี๋ยวนะ รอ turn หน้า 4 2 1 โอเค 3 อันนี้เอาไว้ combo กัน ยังไงเนี่ย แล้วเมื่อกี้จะขวางตรงนี้เหรอ อ๋อ มันแช่แข็ง อ๋อ โอเค damage 4ดังนั้นพี่ปุ๊ก ใส่ตัวนี้ก่อน โอเค แล้วก็ ใส่ตัวนี้ หวังว่ารอบหน้าเราใส่ตัวนี้นะคะ แล้วมันก็ combo ย้ายแม่งจัดการตัวนี้ชัวร์ชัวร์ ใช่ไหม อ๋อไม่ใช่โอ้จัดการ Onion Ring ว้าย คิดอะไรถึงไปจัดการตัวนั้นน่ะ อ้าว เสร็จฉันแล้ว <laughs> เสร็จฉันแล้ว แน่นอน เอ้า แม่งลง gravestone ลง gravestone เฉย เดี๋ยวนะ ลง gravestone เฉยเลยอะฉันลงนี้ก่อนก็ได้นะ 4แล้วก็ใส่นี่เข้าไปปึ๊บ แล้วก็จัดการ ตัวนี้นะคะ ให้บล็อกมันแตก บล็อกมิเตอร์มันแตก อ้าวเล่นอะไรได้ไหม เล่นอะไรได้ไหม ไม่ได้อะลองดูค่ะ โอ้ยอะซอมบี้ไม่สามารถทำร้ายได้นะคะใน turn นี้ แต่ว่าลาก่อนบ๊ายบาย โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ถ้ามีโอกาสพี่ปุ๊กจะมาเล่นให้น้องๆดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ